Preview.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง HR Channel กรมชลประทาน วันนี้ส่วนสวัสดิการและพัฒนาคุณภาพชีวิต สำนักบริหารทรัพยากรบุคคล ขอนำเสนอในเรื่องของการจัดการข้อร้องเรียนร้องทุกข์ ด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล โดยใน อี พี นี้จะนำเสนอในขั้นตอนของการร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านระบบรับเรื่องร้องเรียนกรมชลประทาน โดยในขั้นตอนแรกท่านสามารถเข้าระบบโดยค้นหาและพิมพ์คำว่าสำนักบริหารทรัพยากรบุคคลกรมชลประทาน จากนั้นให้คลิกคำค้นหาที่สำนักบริหารทรัพยากรบุคคลกรมชลประทาน ก็จะนำท่านเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของสำนักบริหารทรัพยากรบุคคล เมื่อเลื่อนลงมาให้ท่านเข้าไปคลิกที่แบนเนอร์ร้องเรียนร้องทุกข์ แล้วก็จะเข้ามาที่ระบบร้องเรียนกรมชลประทาน ให้ท่านอ่านและทำความเข้าใจคำชี้แจงและรายละเอียดต่างๆ จากนั้นให้ท่านคลิกในช่องรับทราบเพื่อดำเนินการกรอกเรื่องร้องเรียนต่อไป ให้ท่านกรอกรายละเอียดต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ชื่อนามสกุล ตำแหน่ง สังกัด ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ หรืออีเมลที่สามารถติดต่อได้ สอง หัวข้อเรื่องและรายละเอียดเรื่องร้องทุกข์ ในกรณีที่ผู้แจ้งหรือผู้ร้องทุกข์ไม่เปิดชื่อสกุลจริง จะถือว่าเป็นบัตรสนเท่ห์ คณะทำงานจะดำเนินการพิจารณาตามในหนังสือสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีที่นรศูนย์สองศูนย์หกทับวสองหนึ่งแปด ลงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ให้ท่านกรอกชื่อเรื่องที่ต้องการร้องเรียนร้องทุกข์ โดยชื่อเรื่องจะต้องมีความยาวไม่เกิน สองร้อยห้าสิบห้า ตัวอักษร จากนั้นให้ท่านใส่เนื้อหาเรื่องร้องเรียนโดยระบุรายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วน เมื่อท่านกรอกรายละเอียดเนื้อหาเรื่องร้องเรียนเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านตรวจสอบข้อมูลความถูกต้อง จากนั้นก็จะดำเนินการกรอกชื่อ นามสกุล อีเมล หมายเลขโทรศัพท์ ตำแหน่ง และสังกัด โดยท่านสามารถลากไฟล์หรือเอกสารที่ต้องการแนบเข้าในระบบได้ โดยไฟล์ที่สามารถอัปโหลดได้จะเป็นไฟล์ภาพ JPEG พี ดี เอฟ หรือ Microsoft Word Microsoft Excel โดยขนาดไฟล์จะต้องไม่เกิน สิบ เมกะไบต์ เมื่อท่านดำเนินการเสร็จแล้ว ให้ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง ก่อนดำเนินการกดบันทึก จากนั้นให้กดรับทราบเพื่อดำเนินการต่อ หรือในกรณีที่ต้องการกลับไปแก้ไขข้อมูลเพิ่มเติม ให้กดยกเลิก หากไม่ต้องการแก้ไขแล้วให้กดรับทราบต่อไป โดยระบบจะยืนยันรายละเอียดการติดต่ออีกครั้ง จากนั้นให้ท่านกดรับทราบเพื่อบันทึกข้อมูล ระบบจะขึ้น Ticket พิน และได้ส่ง Ticket พิน ไว้ในอีเมลที่ท่านได้แจ้งไว้ในระบบ จะถือว่าเสร็จสิ้นการดำเนินการในเรื่องของการบันทึกข้อร้องเรียน หากมีข้อสอบถามในเรื่องของการร้องทุกข์ด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล ท่านสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียน เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ถึง เก้า ต่อ สอง สอง เก้า แปด หรือ สอง หก สาม สอง หรือสามารถอีเมลมาได้ที่ welfare dot id at gmail dot com สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังค่ะ
Preview.